หนุ่มไร่อ้อย Classic สวัสดีครับ กะมื้อนี้กะพามาเบิ่งหัวสปริงเกอร์นะครับผม อันนี้ผมลากสายต่อมาจากคลองพู้นนะครับ จากห้วยที่ผมลอกไว้ ประมาณ 150 เมตร เกือบ 200 เมตรนะครับ ลากสายขึ้นมา นี่ขนาดไกลขนาดนี้ สปริงเกอร์ผมยังฉีดได้ไกลขนาดนี้นะครับ ฉีดได้ประมาณสักเกือบ 30 เมตรนะครับ หัวฉีดกระจาย หมุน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 ฉีดไปเรื่อยๆ นะครับ เครื่องส่งก็คูโบต้า 24 แรงนะครับผม อยู่พู้น พู้น วังพู้นนะ อยู่ไกลๆ พู้น คูโบต้า 24 แรงนะครับผม แล้วก็หอยโข่งตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็ใช้เพลา PTO ปั่นนะครับ เพลา PTO ปั่น ใส่มูเล่หน้าใหญ่ๆ แน่จักหน่อยหนึ่ง ผมก็จำบ่ได้คือกันว่าจักนิ้ว ตอนนี้ลมมันแฮงนะครับ ก็จวดดี เป็นอ้อยปลูกใหม่ โซนด้านบนก็หดมาแล้วเรียบร้อยนะครับ เขียวขึ้นตามหลัง ฝนบ่มา 3 เดือนแล้วครับผม ทางนี้นะครับ ทางประเทศกัมพูชาเฮานี่ ฝนบ่มา 3 เดือนแล้ว ก็ใช้ระบบสปริงเกอร์โรยในแปลงนะครับ ด้านพู้นด้านไกลนะครับ เป็นระบบน้ำหยดนะครับผม ก็ใช้เครื่องและเพลา 24 แรงตัวนี้แหละนะครับ คูโบต้า 24 แรงนี่ แต่ต่อออกมาเป็นสามทางนะครับ ดันขึ้น เบิ่งความแฮงของเขายังแฮงขนาดนี้นะ ยังฉีดออกมาได้ไกลขนาดนี้ครับ อยากให้พ่อแม่พี่น้องเอาไปลองเฮ็ดเบิ่งนะครับผม แล้วผมจะพาไปเบิ่งว่าหางมัน หน้าตาหางมันเป็นจั่งใดนะครับ โอ้ เปียกบักคักเลย แล้วไปเบิ่งหม่องที่หดแล้ว ประมาณสักชั่วโมงหนึ่งเนาะ ผมก็สิย้ายหม่อง ย้ายหัวสปริงเกอร์นะครับ อันนี้ท่อนี่ต่อขึ้นมาเกือบ 200 เมตรนะครับ ท่อนี่ต่อขึ้นมาใส่หัวสปริงเกอร์อีกเทื่อนึง อันนี้หดแล้วนะครับ เบิ่งยางดินทรายนะครับ ของผมดินทราย ยางกันยังเปื้อลุบบึบลุบบึบอยู่ อ้อยปลูกใหม่ ร่องคู่นะครับ ปลูกแบบราดน้ำใช้ผานกบอีกเทื่อนึง โอ้โห เบิ่งครับพ่อแม่พี่น้อง <laughs> เบิ่งความเปียกชื้นของมันนะครับ นี่เห็นบ่นี่ ฮอยย่างไปนี่ เห็นบ่ จาบเลย ให้ไปลองใช้เฮ็ดเบิ่งนะครับผม พื้นที่น้อยๆ จัก 100 ไร่เนี่ยก็เฮ็ดได้นะครับ สปริงเกอร์หัวเดียวเนี่ย ใช้เวลาบ่เกิน 4-5 มื้อดอก หดทั่วแปลงเลยนะครับ เปียกบักคักเลยนะครับ วง รัศมีมันก็ไกล ได้หลายร่อง ทุก 30 เมตร 30 เมตรเฮาย้าย แล้วแต่ปริมาณน้ำของเฮาเนาะ ชั่วโมงหนึ่งหรือ 2 ชั่วโมง เฮาอยากให้เปียกคักๆ ก็ 2 ชั่วโมงย้ายนะครับผม ไป เดี๋ยวสิพาย่างลงไปเบิ่งกัน ไปเบิ่งทางใต้กัน เอาครับพ่อแม่พี่น้อง ไปเบิ่งกัน เครื่องสูบน้ำผม คูโบต้า 24 แรง ใช้รอบ PTO ปั่น 900 เนี่ย เป็นไงครับ เป็นไง <laughs> เอาไปเฮ็ดเอานะครับผม ไปลองเฮ็ดเอา บ่แพง บ่กี่บาทหรอกนะครับ เลยตัวนี้ใส่หน้าใหญ่นะครับ บ่ได้วัดว่าจักนิ้ว โว้ เนาะ ใช้ PTO 980 รอบเครื่องก็อยู่ประมาณ 1 จุดกว่านี่แหละ ก็ฮอด 2 ไปเรื่อยๆ ครับ ท่อส่งอันนี้ผมซื้อสายดับเพลิงนะครับ อย่างดี ต่อยาวขึ้นไปฮอดพู้นไกลๆ พู้น ไปซูมให้เบิ่งครับ พู้น ต่อขึ้นไปประมาณ 150 เมตรครับ อันนี้บ่ได้เร่งเครื่องแฮง อีกตัวหนึ่งก็อยู่พู้นนะครับ อีกท่อหนึ่ง เอาไปลองเฮ็ดเบิ่งนะครับผม ใช้ได้ผลดีแล้วก็ได้พื้นที่หลาย อันนี้ได้พื้นที่ไปแล้วประมาณสัก 50 ไร่นี่นะ 40-50 ไร่เนี่ยได้พื้นที่หลาย ใช้เวลาแค่ 2 มื้อนะครับผม ลองเบิ่งนะครับผม กะสำหรับมื้อนี้จะพามาชมเนาะ หลายคนในเพจเฟซบุ๊กอยากเบิ่ง อยากเบิ่ง เอาท่อต่อใส่อันท่อหน้าพุ้นก็ได้นะครับผม หน้า 3 เฮานี่ล่ะ 3 นิ้วนะครับ ต่อขึ้นไปก็ได้นะครับผม หน้า 3 นิ้วหรือ 2 นิ้วครึ่งก็ได้ ต่อขึ้นไปแล้วก็ไปแปลงเอา ผมซื้อแต่หัวสปริงเกอร์มานะครับ แล้วก็มาแปลงเอา เห็นบ่ เปียกคัก ปล่อยให้มันชุ่มๆ นะ ให้มันไหลลงมาเรื่อยๆ เห็นบ่ เปียกบักคักเลย หญ้ามันสิเริ่มขึ้นก็ปล่อยมัน อย่าสนใจ เพราะมันเริ่มมันมาดเนี่ย เห็นบ่นี่ แต่เมื่อวานก็เริ่มหมาดแล้ว พอเริ่มหมาดปั๊บ เฮาก็ลงริปเปอร์ฝังปุ๋ย ในระยะอ้อยกับ 3 เดือนเนี่ย 2 เดือน 2 เดือนเนี่ยนะครับ ลงริปเปอร์ฝังปุ๋ยไปเลย ฝังปุ๋ยไปเสร็จปุ๊บ หญ้าอย่าไปสนใจมันครับ เพราะว่าเฮาฆ่าสปริงไปแล้ว มันมียาของดีอยู่ ก็คือสูตรสามเกลอผม ปาดมันลงไปแล้วส่วนพ่นทับอีกเทื่อนึง แต่ฝังปุ๋ยก่อน พ่นทับลงไปบาดนี้ จบเลย บ่มีหยัง หญ้าก็บ่เกิดนะครับ หญ้าก็บ่เกิดบ่ขึ้นอีก ได้ฮอดอ้อยฮอดปุ๋ยฮอดน้ำไปในโต โอเคครับ สำหรับมื้อนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ